ดวงของชาว ราศีธนู ดวงชะตาเปิดลาภทรัพย์ใหญ่ ดวงเศรษฐีรวยทรัพย์ลาภลอยโชคใหญ่ทำนายว่าชาวราศีธนูนะครับ ท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้ โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ดุจดังเป็นเศรษฐีรวยทรัพย์ ลาภใหญ่นะครับนะคิดหวังเรื่องของการเงินด้านใดทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับนะใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์อาจจะได้สูงมากเลยนะดวงเด่นโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่นะครับไม่แน่นะครับชาวราศีธนูท่านก็จะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่1เลยก็เป็นได้นะครับเพราะว่าดวงชะตาเรื่องของการเงินเนี่ยเรียกว่าอาจจะได้ลาภใหญ่ที่อาจจะทำให้ชาวราศีธนูนะครับ เปลี่ยนชะตาชีวิต เรื่องของการเงินได้เลยนะครับแบบนี้นะฮะ ดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับใครที่ เป็นตัวกลางในการประสานงานต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะฮะ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ ก็จะมาทำนาย ดวงชะตา โชคลาภ การเงิน และเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2568 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ชาวราศีธนู ท่าน จะมีรายได้จะมีการเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต คิดอยากจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ที่เป็น หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัย ทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศีธนูนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มา ก็เรียกว่ามีไพ่ที่เด่น ในเรื่องของโชคลาภการเงิน ขึ้นมาหลายใบเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นไพ่ที่ให้ความหมายที่เป็นการเงินก้อนใหญ่การเงินลาภใหญ่นะครับให้ความหมายที่เกี่ยวกับเรื่องของลาภลอยโชคลาภต่างๆด้วยนะ เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดดวงการเงินเลยนะครับวันนี้ชาวราศีธนูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ไพ่ ใบแรกกันเลยนะครับ ไพ่ใบแรกวันนี้นะครับนะฮะชาวราศีธนูนะเด่นมากเลยนะครับในเรื่องของการเงินนะฮะก็จะเป็นไพ่ กงล้อมหาสมบัติ ไพ่กงล้อมหาสมบัตินะครับ ความหมายของไพ่หมายถึง โชคลาภ ลาภลอย หมายถึงการเงินก้อนใหญ่ที่อาจจะได้ มาแบบเหมือนเป็นจากโชคลาภ หรือเป็นการเงินก้อนใหญ่ๆที่อยากจะทำให้ชาวขออภัยที่อยากจะทำให้ชีวิตของชาว ราศีธนูเนี่ย ดีขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมากนะครับเขาเรียกว่าเป็นดวงที่ เปิดดวงโชคลาภนะ อาจจะพลิกชะตาชีวิต นะจากแบบ ที่ การเงินไม่ค่อยดีเนี่ยก็จะแบบเปลี่ยนเป็นการเงินที่ดีมากๆได้นะฮะ และไพ่ Wheel of Fortune นะครับหรือว่าไพ่กงล้อมหาสมบัตินี้นะครับ หมายถึง การเงินที่ได้ ไม่รู้จบ อันนี้ความหมายของไพ่นะอันนี้คือความหมายของไพ่นะครับนะหมายถึง อาจจะมีคนอุปถัมภ์เรื่องการเงิน นะครับหมายถึงอาจจะมี ช่องทางการหาเงินแบบใหม่ๆนะฮะ ท่านอาจจะได้โชคลาภทางการเงินแบบลาภลอยอาจจะได้ ช่องทางการเงินแบบใหม่ๆนะครับอาจจะมีคนอุปถัมภ์เรื่องการเงินนะ และไพ่ใบนี้ขึ้นนะครับถ้าชาวราศีธนูท่านใดเนี่ย ไปริเริ่มทำธุรกิจอะไรเอาไว้เนี่ยนะฮะ ก็ทำนายว่าการเงินก็จะเริ่มเข้ามานะครับนะการเงินที่ท่าน การงานที่ท่านไปทำเอาไว้เนี่ยนะครับนะการงานที่สมมติท่านไปทำธุรกิจอะไรใหม่ๆหรือไป ทำงานอะไรใหม่ๆหรือว่าไปค้าขายอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยนะก็จะเริ่มเห็นผลทางการเงินนะครับ ไพ่กงล้อมหาสมบัตินะครับตรงนี้เนี่ยหมายถึงลาภทรัพย์มรดกด้วยนะ เรียกได้ว่าถ้าชาวราศีธนูนะครับถ้าท่านมี ญาติพี่น้องหรือมีพ่อแม่ที่พอจะมีทรัพย์มีการเงินดีๆอะไรแบบนี้นะอาจจะมีการได้แบ่งทรัพย์มรดกแบ่งที่ดินอะไรอย่างนี้ได้นะครับส่วนใครที่ไม่ได้มีครอบครัวที่แบบมีตังค์มากๆไม่ได้แบบแหมครอบครัวที่มันแบบนะมีสมบัติอะไรเยอะ ทำนายว่าท่านก็จะมีสมบัติด้วยตัวของท่านเอง นั่นก็หมายความว่าท่านอาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้ลาภใหญ่อาจจะได้การเงินก้อนใหญ่ที่ทำให้ท่านเนี่ยมีลาภทรัพย์สมบัตินะครับนะฮะถือว่าเป็นดวงที่ดีมากเลยนะ ใครที่ คิดจะขายที่ขายบ้านตรงนี้ก็จะดีด้วยเพราะว่าไพ่กงล้อมสมบัตินะครับหมายถึงลาภทรัพย์อสังหา นะหมายถึงการเงินที่จะได้มาแบบลาภทรัพย์อสังหาด้วยนะครับ ใครที่มีที่มีบ้านจะขายทำนายว่าก็จะขายได้ในไม่ช้านี้นะฮะใครที่ เป็นนายหน้าอะไรต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับใครที่ คิดที่จะปลูกบ้าน หรือว่าปลูกบ้านให้เช่าปลูกห้องแถว ปลูกอพาร์ตเมนต์หรือว่ามีอพาร์ตเมนต์มีบ้านมี ห้องแถวและให้เช่าอยู่แล้วทำนายว่าการเงินดีนะครับนะ พื้นที่ให้เช่าต่างๆถ้าท่านมีพื้นที่ให้เช่าต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับ ดวงกงล้อมหาสมบัตินะครับถือว่าดวงการเงินเนี่ย คือจะมีไหลเข้ามาเรื่อยๆนะ เรียกว่า ไม่ว่าจะหยิบจับทำอาชีพอะไรนะฮะถือว่าการเงินก็จะไหลเข้าดีเลยนะเป็นดวงที่เขาเรียกว่าเป็นดวงลาภใหญ่ที่เข้ามา แล้วก็ลาภลอยเนี่ยถือว่าเด่นมากเลยนะครับเพราะว่าไพ่กงล้อมหาสมบัตินะครับ ให้ความหมายทั้งเรื่องของ ที่อาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ จากลาภลอยด้วยนะครับอันนี้นะฮะ และไพ่ใบนี้นะครับหมายถึงการเงินที่เป็นหลักล้านหลักสิบล้านเลยนะ อันนี้ความหมายของไพ่นะครับ มาดูที่ไพ่ใบต่อไป ครับ ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่8เหรียญนะครับ ไพ่8เหรียญ นะครับความหมายของไพ่หมายถึงยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งทำมากก็ยิ่งได้มากนะครับนะหมายถึง งานรับจ้างหมายถึงงานฟรีแลนซ์นะครับ นะ ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการที่เป็นการรับจ้าง นะครับทำนายว่าการเงินดี งานช่างทุกประเภทเลยแบบนี้นะครับถือว่าการเงินดีอะไรก็ตามที่ทำแล้วได้ตังค์ นะฮะอะไรก็ตามที่ทำแล้วเนี่ยเรียกว่าอะไรเรียกว่าแบบเหมือนว่าเราใช้เวลาทำมากเท่าไหร่ก็ได้ตังค์มากเท่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับคือการเงินท่านก็จะดีงานจะเข้ามาเยอะนะงานที่มีคอมมิชชั่นอันนี้คือเด่นมากเลย นะครับ งานที่มีคอมมิชชั่นอะไรแบบนี้ถือว่าเด่นมากการเงินนี่ทำนายว่าไหลเข้าดีมากเลยนะครับนะฮะ งานด้านการแบ่งสรรปันส่วน หุ้น กองทุน ทำนายว่าการเงินดีนะครับ งานด้านที่เกี่ยวกับกองทุนนะการซื้อขายกองทุนหุ้นต่างๆนี่อันนี้ถือว่าถ้ามีไพ่แปดเหรียญเนี่ยทำนายว่าท่านจะมีผลกำไรที่ดีนะครับมีการปันผลกันอะไรดีแบบนี้นะถือว่าเป็นดวงการเงินที่สุดยอดเลยนะครับ นะครับและเนี้ยนะครับวันนี้เนี่ย ไพ่ที่เชื่อมโยงกันกับไพ่แปดเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ กงล้อมหาสมบัติด้วย อะไรที่มันแบ่งๆเนี่ยอาจจะมีโชคลาภอะไรที่มันแบ่งๆได้ นะครับ อาจจะมีโชคลาภลาภลอยที่มันอะไรที่มันขึ้นชื่อว่าแบ่งๆเนี่ยอันนี้ถือว่าท่านอาจจะได้ลาภ จากสิ่งนี้ก็เป็นได้นะครับ แต่ดวงการเงินดีนะฮะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับ เป็นไพ่ ราชาเศรษฐี อันนี้ก็สุดยอดไพ่อีกเหมือนกันวันนี้ไพ่การเงินขึ้นดีเลยนะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไว้ในทีแรกนะฮะ ไพ่ ราชาเศรษฐีนะครับหรือว่าพระราชาถือเหรียญหรือว่าไพ่ King of Pentacle ตรงนี้นะครับหมายถึง การเงินที่ได้จากคำพูด นะครับ การเงินที่ได้มาจากการเป็นตัวกลางในการประสานงานต่างๆนะ หมายถึงการเงินที่มาจาก ในหน้าอันนี้นะครับวันนี้ไพ่ที่เกี่ยวกับพวกในหน้าอะไรแบบนี้ขึ้นเยอะนะ ใครทำงานด้านการขายและมีคอมมิชชั่น อันนี้ถือว่าการเงินก็จะไหลเข้าดีมากเลยนะครับนะ ทำนายว่าท่านจะมีการเงินเข้ามาดีเลยใครที่ทำงานที่มีคอมมิชชั่นนะฮะ ทำงานด้านการขายเป็นเซลล์อย่างเงี้ย นะไม่ว่าจะขายบ้านขายรถหรือขายอะไรก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นในหน้าออนไลน์ออฟไลน์ต่างๆทำนายว่าการเงินดีไหลเข้าดีเลยนะครับนะงานที่เกี่ยวกับคำพูดงานที่จะต้องไปให้คำปรึกษาต่างๆทำนายว่าการเงินดีมาก ดวงแบบนี้นะครับเรียกว่าดวงเศรษฐี ลาภมหาทรัพย์ หยิบจับทำอะไรทำนายว่าประสบความสำเร็จทางเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากนะการติดต่อเจรจาเรื่องการเงินต่างๆทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสูงไม่ว่าจะเป็นการเงินที่เป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่ นะครับทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์จะได้สูงมาก แบบนี้นะครับดวงขึ้นแบบนี้ใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินอะไรเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินที่เป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านหรืออาจจะมากกว่านั้น ทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์อาจจะได้ในไม่ช้านี้นะครับอาจจะได้สูงมากมีเกณฑ์อาจจะได้สูงมากแบบนี้นะ ดวงแบบนี้นะครับเนี่ยมีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมีไพ่8เหรียญมีไพ่ราชาถือเหรียญแบบนี้ ไม่แน่นะครับชาว ราศีธนูท่านอาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้โชคใหญ่ที่อาจจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของท่านได้ อาจจะได้รางวัลที่1เลยก็เป็นได้นะครับเรียกว่าเป็นการเงินที่สุดยอดมากเลยวันนี้ไพ่ขึ้นมานะฮะ อาจจะได้โชคลาภแบบ ไม่ทันตั้งตัวนะครับเรียกว่าอาจจะได้โชคลาภแบบกระทันหันเลยก็ว่าได้นะครับแบบนี้นะอาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักล้านหลักสิบล้านแบบ กระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับชาวราศีธนูนะ มาดูที่ไพ่ใบต่อไปนะครับไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ Justice นะครับนะ ไพ่ใบนี้นะครับหมายถึง งานด้าน ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายใครทำงานด้านที่เกี่ยวกับการที่เป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายทำนายว่าการเงินดีนะครับงานที่เกี่ยวกับเรื่องของความละเอียดละอองงานด้านบัญชี งานด้านที่เกี่ยวกับเป็นแม่บ้านทำความสะอาดต่างๆนะครับงานที่เกี่ยวกับ วิศวกรรมวิศวกรงานด้านการออกแบบนะไม่ว่าจะเป็นการออกแบบบ้านตึกรามบ้านช่องหรือว่าอาจจะเป็นการออกแบบกราฟิกดีไซน์ต่างๆที่เกี่ยวคอมพิวเตอร์ต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับนะ ท่านอาจจะได้เซ็นสัญญาอะไรบางอย่าง นะครับ นะฮะ งานที่เซ็นสัญญาแล้วได้ตังค์เนี่ยทำนายว่าการเงินดีนะครับนะหรือใครที่ มีธุรกิจที่ต้องไปขายบ้านขายอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีการเซ็นสัญญาการซื้อขายในไม่ช้านี้ได้นะฮะอันนี้ มาดูที่ไพ่ใบต่อไป ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ The Chariot นะครับ ไพ่ The Chariot นะครับหมายถึง ยานพาหนะ หมายถึง <coughs> การเดินทางหมายถึงต่างประเทศนะครับหมายถึงรถนะใครที่ จะขายรถทำนายว่าก็จะขายได้นะครับหรือใครที่จะซื้อรถทำนายว่าก็จะได้ซื้อนะแบบนี้นะฮะ แล้วไพ่ใบนี้นะครับก็ยังหมายถึงคนที่ทำงานด้านที่เกี่ยวกับราชการทหารอะไรแบบนี้นะ งานด้านราชการทหารอันนี้ถือว่าจะมีความก้าวหน้าในงาน นะทำนายว่าตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะโตขึ้นนะครับนะ งานที่เกี่ยวกับราชการที่จะต้องแบบนะดูเป็นแบบเหมือนนักรบหน่อยอ่ะ นะงานด้านทหารตำรวจอะไรอย่างเงี้ย ทำนายว่าท่านจะมีความก้าวหน้าในงานนะแบบนี้ นะครับอาจจะได้เป็นนะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนี้เป็นยศสูงๆได้นะครับ แล้วก็ใครที่ ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการขายรถ อันนี้ถือว่าการเงินท่านก็จะดีนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าของรถได้เจ้าของ ธุรกิจเองเลยหรือว่าจะเป็น เซลล์ต่างๆอันนี้ก็ถือว่าดีทั้งหมดนะครับ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่สองเหรียญ ไพ่สองเหรียญนะครับหมายถึงหนี้สิน นะ หมายถึงการโอน หมายถึง การที่จะหมดหนี้หมดสินนะครับ ก็ทำนายว่าชาวราศีธนูท่านอาจจะได้โชคลาภการเงินก้อนใหญ่ ไปปลดหนี้ปลดสินได้แสดงว่าท่านอาจจะได้โชคใหญ่นะครับหรือใครที่ทำธุรกิจที่จะต้องแบบเขาเรียกว่าให้ลูกค้าเนี่ยไปทำสินเชื่อ นะฮะก็ทำนายว่าลูกค้าของท่านเนี่ยนะครับก็จะทำสินเชื่อผ่านนะครับหรือตัวท่านเองจะไปทำสินเชื่อก็ทำนายว่าสินเชื่อท่านก็จะผ่านนะครับ ตรงนี้นะครับเด่นมากเลยกับคนที่ ขายของเงินผ่อน นะที่จะต้องให้ลูกค้าไปทำสินเชื่อ นะครับซื้อรถซื้อบ้านอย่างเงี้ยทำนายว่าลูกค้าของท่านเนี่ยก็จะทำสินเชื่อผ่านนะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภจากมอเตอร์ไซค์ ด้วย มาดูที่ไพ่ใบต่อไปนะครับ ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ อัศวินถือไม้เท้านะครับ ไพ่อัศวินถือไม้เท้าหมายถึง ความรวดเร็ว หมายถึงความกระทันหันปัจจุบันทันด่วนความรีบๆเร็วๆด่วนๆนะฮะ ตรงนี้นะครับใครที่ทำงานด้านการขนส่ง ทำนายว่าดีการเงินดีนะไม่ว่าจะเป็นขนส่งเล็กขนส่งใหญ่ส่งคนส่งของต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับ งานด้านที่เกี่ยวกับการขายการเป็นเซลล์ ดีมากทำนายว่าการเงินดีมากนะอย่างที่บอกครับวันนี้ไพ่ส่งผลเรื่องของการขายนี่ค่อนข้างดีนะงานการขายต่างๆทำนายว่าดีนะครับการเงินดีเลยนะครับ แล้วก็ ไพ่ใบนี้นะครับก็หมายถึงงานต่างประเทศด้วย นะฮะ ใครที่จะไปทำงานต่างประเทศ ทำนายว่าวีซ่าท่านก็จะผ่านการเงินดีนะครับนะ ใครที่ทำงานประจำทำนายว่าจะมีเกณฑ์การได้ย้ายงานนะครับถ้าท่านอยากคิดอยากจะย้ายอยากไปดูที่ใหม่ ทำนายว่าจะได้ที่ใหม่ นะครับทำนายว่าจะได้งานใหม่ที่ท่านต้องการนะครับ ดวงสุดยอดเรื่องการเงินนะครับวันนี้นะฮะ เราจะมาดูกันที่ข้อเสีย ในเรื่องการเงินของชาว ราศีธนูกันบ้างนะครับ ข้อเสีย ในเรื่องของการเงินของชาวราศีธนูนะฮะ ท่านจะต้องระวังเรื่องของ การเสียเงินในการซ่อมแซมรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ นะครับนะฮะอาจจะมีเรื่องเสียเงินในสิ่งนี้นะฮะ สตาร์ทไม่ติดสตาร์ทติดยาก นะครับอาจจะมีเรื่องเสียเงินไปกับการเสียเงินที่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ตหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ท่านใช้เป็นประจำคอมพิวเตอร์อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ท่านใช้เป็นประจำนะครับ อาจจะมีการพังเสียหายเครื่องปั่นต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าอาจจะมีเรื่องเสียเงินที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือการเงินกับบริวาร กับญาติพี่น้องบุตรบริวารต่างๆนะอาจจะมีเรื่องมาจุกจิกให้ท่านต้องไปช่วยเหลือดูแลเรื่องการเงินต่างๆนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับวันนี้ไพ่ขึ้นดีการเงินขึ้นดีนะฮะ ถือว่า ดวงการเงินเนี่ยจะได้ลาภใหญ่แบบเปลี่ยนชะตาชีวิตเลยก็เป็นได้นะครับชาวราศีธนูนะฮะ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีธนู ดวงชะตาเปิดลาภทรัพย์ใหญ่ ดวงเศรษฐีรวยทรัพย์ลาภลอยโชคใหญ่ทำนายว่าชาวราศีธนูนะครับ ท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้ โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ดุจดังเป็นเศรษฐีรวยทรัพย์ ลาภใหญ่นะครับนะคิดหวังเรื่องของการเงินด้านใดทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับนะใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์อาจจะได้สูงมากเลยนะดวงเด่นโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่นะครับไม่แน่นะครับชาวราศีธนูท่านก็จะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่1เลยก็เป็นได้นะครับเพราะว่าดวงชะตาเรื่องของการเงินเนี่ยเรียกว่าอาจจะได้ลาภใหญ่ที่อาจจะทำให้ชาวราศีธนูนะครับ เปลี่ยนชะตาชีวิต เรื่องของการเงินได้เลยนะครับแบบนี้นะฮะ ดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับใครที่ เป็นตัวกลางในการประสานงานต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะฮะการเงินนะครับถือว่าไม่ว่าจะหยิบจับทำอาชีพอะไรทำนายว่าท่านก็จะประสบความสำเร็จนะครับนะ งานด้านการค้าการขายงานด้านการเป็นเซลล์งานด้านการเป็นนายหน้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนายหน้าค้าขายที่ดินขายบ้านเป็นเซลล์ขายรถนะครับนะเป็นนายหน้าออนไลน์ออฟไลน์ต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับอาจจะได้ลาภใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินนะครับดวงชะตาถือว่าเป็นดวงชะตาที่อาจจะมี คนอุปถัมภ์เรื่องการเงินนะครับถือว่าเป็นสุดยอดดวงชะตาลาภใหญ่นะครับอาจจะได้ลาภใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนเรียกได้ว่าอาจจะได้เป็นเศรษฐีลาภใหญ่อาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักล้านหลักสิบล้านแบบปัจจุบันทันด่วนเลยก็เป็นได้นะครับชาว ราศีธนูนะครับนะใครที่คิดจะปลูกบ้านสร้างบ้านต่างๆทำนายว่าท่านก็จะ ได้ปลูกได้สร้างนะครับใครที่ จะไปทำธุรกิจให้เช่าบ้านต่างๆนะครับก็มีเกณฑ์อาจจะได้ ปลูกบ้านให้เช่าหรือใครที่มีธุรกิจแนวนี้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายที่ดินซื้อขายบ้านหรือให้เช่าสิ่งปลูกสร้างให้เช่าที่ดินต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับชาวราศี ธนูนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะ ไหว้ บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศีธนูนะครับ ไหว้ขอพรกับ พระพรหม ไหว้ขอพรกับ พระนารายณ์ ไหว้ขอพรกับ พระสังกัจจาย ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีธนูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่กับทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ